นิทานหรรษา สาม สองหนึ่ง
สวัสดีพร้อมกันนะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับนิทานหรรษากันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องปันปันน้อยไม่โกหก ณ บ้านหลังหนึ่ง มีแรคคูนน้อย วันหนึ่ง ในขณะที่ปันปันน้อยกำลังเล่นแปลงร่าง ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงดังเพ้ง ดาบของอัศวินปันปันไปโดนแจกันแตก
ใจการแตกได้อย่างไรคะ ปันปันรู้ไหม
ปันปันไม่ได้ทำแจกันแตกเองนะครับ
ดาบของลูกตกอยู่ที่พื้นนะครับ ใช่
นั่นไม่ใช่ดาบของปันปันนะครับ
ปันปันโกหกแม่และคูนอีกครั้ง ปันปันพยายามหาวิธีที่จะโกหกแม่ ในความฝันหัวของปันปันโตขึ้น โตขึ้น
แม่ดีใจนะครับ ที่ปันปันพูดความจริง และรู้จักยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำ
ค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการพูดโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดี ถ้าเด็กๆพูดโกหกก็จะปวดหัวแบบปันปัน เจอกันในสัปดาห์หน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ